สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ มาพบกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ตอนเช้าเช้า เช้าตรู่เลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าเช้า 6 โมงเช้านะคะ 6 โมงเช้า <laughs> วันนี้แม่อสมขอเอาก่อนหมู่เลยค่ะ สำหรับโดมนะคะ โดมซ้อมเฮาสำหรับมื้อนี้วันที่ 2 แม่อสม โอ้ อันนี้คือแสงตะวัน แสงตะเว็น แสงดวงอาทิตย์ค่ะ กำลังสิโผล่นะ ช่วงยามเช้าตี 5 6 โมงเช้านะคะ นี่สิเป็นรถแต่ละอันละอย่าง อันนี้เป็นรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เห็นบ่ค่ะ โอ้ แม่อสมขออนุญาตถ่ายแต่ก่อนหมู่เลยมื้อนี้เด้อนะคะ เป็นรถแห่ค่ะ รถแห่ รถแห่แล้วก็รถทีมงานของเรา รถครัวนะคะ นี่ ถ่ายล้อรถก็มีคนเบิ่งเพิ่นว่า ว่าแต่ถ่ายอยู่โดมนะคะ นี่เป็นรถของแต่ละหลายๆ อย่างนะจ๊ะ อุ้ย โอ้ นี่อสมหัวตะมาด ก็จะได้เห็นเวที เวทีก็ตั้งแล้วเรียบร้อย เวทีก็ตั้งแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับวันที่ 3 มื้ออื่นนะคะเนาะ ที่ 3 มื้ออื่นเพื่อจะได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ พบกับทิดสมปองหรือ นี่เป็นเวทีใหญ่เลยค่ะ วันที่ 3 นะ เป็นเวทีใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิต่อฟอร์มา ยื่นมาข้างหน้านะคะ แต่ก็เวทีสิตั้งอยู่นี่ค่ะ อันนี้เฮาถอยกลับขึ้นไปอีกค่ะ ถอยกลับขึ้นไปอยู่กลางโดมนะคะ ส่วนนี้จะเป็นทีมตั้งกล้องตั้งอะไรอยู่ตรงนี้ แต่เก่าเวทีสิมาอยู่พี้ค่ะ หน้าเวทีนะจ๊ะ อันนี้คือรถบัส รถบัส เวทีใหญ่มาก เป็นเวทีใหญ่พี่น้อง ว่ารถเก๋งผู้ใดมาจอดอยู่ในเวทีพอดีแท้ ผู้ใดมาจองไว้เรื่องนี้ โอ้ อ้าว ห้องช้างทำไมเปิดไฟแต่ก่อนหมู่ โอ้ มีน้ำกิน เอา มันผู้ใดล่ะ ขอถ่ายแต่ก่อนหมู่เลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ปุ๊กลุกถ่ายแต่ก่อนหมู่นะคะ เพราะว่า จะปิดไฟห้องน้ำก่อนนะคะ พี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นแสงดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาทักทายเรา พี่น้องเนาะ แสงอาทิตย์ นี่แหละค่ะ ยามมื้อเช้า บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ค่ะ เช้ามาก ประมาณตี 5 หรือ 6 โมง 6 โมงเช้า ตอนนี้ 6 โมงเช้า ทางนี้ก็ อันนี้ก็เทดินแล้วค่ะพี่น้อง ปรับหน้าดินแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ จะทำห้องอาจารย์นักดนตรีค่ะ นี่ จะทำห้องอาจารย์ดนตรีนะคะ เพราะเป็นแถวยาว ห้องแถวยาวมั้ง คิดว่าเด้อค่ะ เป็นห้องแถวยาว อาจารย์นักดนตรี อันนี้ก็เป็นหลังเวที ไว้ให้น้องๆแดนเซอร์นั่งนะคะ น้องๆแดนเซอร์นั่งตรงนี้ นั่ง เพิ่นคือว่า ครัวพ่อใหญ่แหลมมีคนอยู่ เอ้า ผู้ใดอยู่ คือบ่มีผู้อยู่ นี่ คือว่ามีคนนอน คือบ่มีคนนอน โอ้ มีอู่มีหยังอยู่ แต่ว่ามีคนนอนเนาะ ในช่วงนี้ 6 โมงเช้านะครับ แม่ อสม. มาสำรวจตั้งแต่เช้าเลย เอาก่อนหมู่ด้วยค่ะ พยาการใช่ก็บ่ได้กินหนูค่ะ มื้อนี้ตี 5 ค่ะ โอ้ ทางอยู่ท่งก็สิมีเต็นท์ เพิ่นกางเต็นท์นอน โอ้ แม่ อสม. คืออยากมีโมเมนต์จังซี่แล้ววะ แต่ว่าคันแม่ อสม. นอนคือสิเต็นท์น้อยแท้ นอนบ่บิด โอ้ ข้อยอยากได้เต็นท์เบิ่งแน่ว่ามาปู โอ้ นี่ล่ะ ปุ๊กลุกก็อยากลองอยู่เด้ค่ะ อยากนอนแบบนี้อยู่ นี่เอาเต็นท์มานอนกางนอนนี่ โอ้ ดี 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 มันจะเป็นยังไงนะ บ่เคยจริงๆ เลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ไปอันเข้าค่ายลูกเสือ ปุ๊กลุกก็บ่เคยนอนเต็นท์แบบนี้ จริงๆ ตั้งแต่เกิดมาปุ๊กลุกไม่เคยนอนในเต็นท์แบบนี้เลยนะคะ ไปอันลำหนูก็บ่ได้กางเต็นท์แบบนี้นอน แต่อยากลองดูอยู่ เคยคิดว่าอยากลองมึงอยู่ แต่ว่าหาเต็นท์แบบนี้มากาง แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่านี้มีบ่นอนี่เนาะ กลัวบ่บิดขานะคะ มันสิอุ่นหรือมันสิหนาวหรือมันสิร้อนหรือจั่งใด แต่ปุ๊กลุกไม่เคย ไม่เคยจริงๆ อ่ะ เอามัน นี่รถบัสก็จอดซาบลาบเรียงรายอยู่นี่แหละ พี่น้องคะ บรรยากาศอยู่โดมวันที่ 2 มื้ออื่นวันที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นการแสดงสดเปิดวงอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง ผู้ใดต้องซื้อบัตรจองตั๋วซื้อเด้อค่ะเด้อ นะคะ บัตรราคา 108 บาท บอกเพิ่นว่า นี่ค่ะเวที โอ้ อาจารย์เพิ่นก็ตื่นแล้ว นี่เพิ่นก็สิ แบบว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดห้อง อันนี้ก็ได้ห้องอีกห้องหนึ่งด้วยนี่ ห้องยาว มานี้อีกห้องหนึ่ง โรงครัวเฮา น้องน้ำพยาการ เปียเท่าน้องพี่น้อง เต็นท์ น้องเตยอยู่ไสเนาะ เนาะ สงสัยเต็นท์แรกนี่เป็นน้องเตย นี่เต็นท์แรกนี่เต็นท์น้องเตย โอ้ นี่พี่น้อง เอ้ย พ่อใหญ่อาทิตย์ นี่เด้อพี่น้อง เอาถ้าพ่อ โอ้ สวัสดีค่ะ คือตื่นแต่เช้าแท้วะ พ่อนอนนี่บ่ บุ้ย พ่อเต็มสันติ สวัสดีครับ <laughs> ป้า ตื่นแต่เช้าเนาะ หนาวบ่
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใด จะนอนนี่อีหลีติ มีผ้าห่มบ่ล่ะ มี โอ้ย <laughs> คือบ่ปูนอนนั่นอยู่พุ่นก็ได้ตัว นั่นพุ่น หนาวบ่คักพุ่นแล้วมึงเนี่ย เนาะ นอนอยู่นี่จักมื้อแล้ว
หลาย ตั้งแต่มาครับ
แต่มา โอ้ บ่หนาวดอกแม่นบ่
บ่ปานใด
บ่ปานใด พ่อเป็นคนจังหวัดใดก็ว่า
นครพนม
นครพนม เอาบ้านหยัง อำเภอ
อำเภอป่าปาก
โอ้ พ่อเต็มเนาะ <laughs> อุ้ย บ่หนาว หนูก็อยากไปกางเต็นท์นอนคือเพิ่นน่ะนั่น เพิ่นก็ไม่เฮ็ดดีให้ซะ เอา นี่ล่ะพี่น้อง เมื่อหันหนูก็ย่างมาหนึ่งว่ามันเอาบ่มีคนนอนซะดอก วันไหนแท้มันพอไปเข้าห้องน้ำ เอา ถ้าเอาเทิงรถนี่ก็มีคนนอนติบัดนี้ แม่ ว้าว อรุณสวัสดิ์ค่ะ เป็นไดอีปุ๊กลุก อีปุ๊กลุก ได้ก่อนหมู่เลยเด้อมื้อนี้เด้อ เฮ้ย ท่านได้นอนอยู่ มาเตออันหอข้างใน เจอบ่
เสียงผู้ใดวะ
พ่อใหญ่อาทิตย์กับแพ้
แพ้ปู
แพ้เด้อมื้อนี้เด้อ
แพ้ แพ้ย้อน
จานลอยกับแพ้เด้อมื้อนี้เด้อ
ยอมรับว่าแพ้ได้เหมือน
การใช้กับแพ้เด้อ
แพ้
อย่าสะจือ
อย่าจื้อว่าสิ
บุ้ยหมอก นี่บ่
แต่ว่ามันหนาว
หนาวบ่
คือแต่งชุดคือ อสม.
อสม.เนาะ หนาวบ่
หนาวหนาวอยู่
ส่ำนี้พอดีเด้หนู
นี่เดี๋ยวเสื้อกันหนาวมา
แต่แม่อีพ่อแล้วนอนอยู่หั่น เราคือมันบ่หนาวเอา
เงินเราอยู่ดิ ผ้าห่มก็ไม่ อันนี้ มันเป็นแผ่นเหล็กซั่นนี่
แผ่นเหล็กเย็นๆ พร้อมแม่นบ่ เจ้ามีแนวปูแนวหยังบ่ล่ะพ่อ เจ้าบ่หนาวอีหลีติเดี๋ยวนี้ คือจั่งใด
นี่ผ้าห่มเสียมาแล้วปูนอน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนาะ สมมุติว่าตรงนี้
เออ แม่ มันเป็นแป้นเหล็กแม่พ่อ เจ้าบ่หนาวติ เจ้ามีหยังปูบ่ มีอะไรปูบ่ เจ้ากินกาแฟอยู่บ่พ่อ
กินครับ
เออ เดี๋ยวข้อยสิเอากาแฟเทิงห้องมาให้ กาแฟเสดิร์ดอย่างดีพุ้นเด้ แล้วหนูจะเอากาแฟมาให้ หนูมีหลายกล่องอยู่ โอ้ เอาอันนั้นปูดอกมันนี่ ผ้าห่มเจ้าอยู่ไสบัดนี้
อยู่ในลัง
โอ้
เพิ่งเก็บเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ก็ออกมื้อนี้ เอาหมอกก็สิบ่ลงถืกเจ้าติ เอาไฟหญ้าตัวเฮา ถ้ามันไฟหญ้าสิคืออยู่เด้เนาะ แม่นบ่พ่อ ไฟหญ้าสิคือก็ผ้านี่อยู่ในหนูว่า
แกเอามา
เออ บ่คือ มา เอา เดี๋ยว หมู่หนูสิไปเบิ่งผ้าห่มให้ หนูว่าพุ้นเด้อ แต่อยู่ในหอในบ้านพุ้นน่ะ ผ้าห่มเก่า ผ้าห่มหนู เสียงแม่ อสม. นี่แหละ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำ คลิปนี้แม่ อสม. เอาแต่เช้าเลย ชนะหมู่ค่ะ ชนะเลิศนะคะ สวัสดีค่ะ